สวัสดีครับโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำการ สอนการตั้งค่าความสูงของ เจ้า Honda HR-V นะครับผมตั้งค่าความสูงของฝากระโปรงท้ายนะครับผม Honda HR-V นะ สมมุติว่าเราอยู่ฝากระโปรงท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเตะเปิดก่อนนะ เตะเปิดนะ แล้วความสูงมันประมาณนี้นะครับ นี่ความสูงมันประมาณนี้ เราอยากให้สูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับผมนะ สมมุติเราอยากให้สูงขึ้นอีกใช่ไหมครับ ทุกคนครับผม เราก็ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปนะ นี่คือสูตรยังไม่รู้นะ โหมันจริงๆมันโหเพิ่งสังเกตนะว่ามันสูงมากเลยทุกคน มันเปิดได้เพียบเลยนะ วิธีการก็คือว่าเนี่ยครับผมเห็นปุ่มตรงนี้ไหม Hold to set high นะครับผมก็คือว่าเซตความสูงของระบบนะครับผมเราดันไปจนถึงสุดแล้วใช่ไหมครับผมทุกคนก็กดปุ่มนี้ครับ ค้างไว้ครับ จนมีสัญญาณตึ๊ดๆนะครับผมถือว่าตั้งได้แล้วอ่ะลองดูครับ กดค้างนะครับ เห็นไหมครับผมมีเสียงตึ๊ดๆนั่นคือ เดี๋ยวเราลองดูนะเราคลิกเซนเซอร์ปิดก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเราลองเปิดอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนครับ มันก็จะสูงในระดับเดิมครับทุกคน นี่เห็นไหมครับผมเพิ่งรู้ว่าเปิดได้สูงมากเลยนะทุกคนครับผมแต่ว่าผมเปิดสูงไม่เยอะหรอกนะครับประมาณนี้แล้วกัน กดลงมานิดนึงนะครับผมเปิดสูงประมาณนี้แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ ตึ๊ดๆโอเค ทีนี้เราก็ปิดครับ คลิกเซนเซอร์ติดไหม ติดแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อให้แน่ใจว่าเราได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ นะโอเค เดี๋ยวผมปรับให้สูงนี้หน่อยเพราะว่าผมตัวสูงกว่าทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะ ตืดๆเรียบร้อยครับผมนะคลิกเซนเซอร์อีกทีนึง จบครับนะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ประมาณนี้ครับ